เลือกนายกวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ก็ต้องยอมรับนะครับ ทุกอย่างพุ่งเป้าไปที่สวหมดเลยนะครับ ว่าสวนะครับจะทำการโหวตเลือกนายกหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับว่าทำไมต้องพุ่งเป้าไปที่สวก็เพราะมีสวบางกลุ่มนะครับ ย้ำสวบางคนและบางกลุ่มออกมาพูดในทำนองที่ว่านะครับไม่ให้คุณพิธาเนี่ยไม่สนับสนุนไม่โหวตให้คุณพิธาเป็นนายก ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้มันก็ไปขัดความรู้สึกของประชาชนที่นะครับใช้นะครับระบอบประชาธิปไตยระบอบของการเลือกตั้งเนี่ยนะครับเลือกนะครับพรรคก้าวไกลและคุณพิธาเป็นแคนดิเดตนายก ซึ่งแน่นอนครับว่าสวกลุ่มนี้และสวเราเนี่ยก็มาทำให้ขัดความรู้สึกของประชาชน ย้ำนะครับว่าเป็นแค่สวบางกลุ่มและสวบางคน ซึ่งแน่นอนครับสวมีทั้งหมด 250 คนนะแต่สวบางกลุ่มที่ออกมาให้ข่าวออกมาให้ข้อมูลออกมาให้อะไรต่างๆ แบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้ประชาชนหลายๆ คนคิดว่าสวทั้งหมดเนี่ยมาจากเผด็จการและสวทั้งหมดที่จะเป็นแบบนั้น แต่จริงๆแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าสวหลายๆ คนไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับแต่เพียงแค่สวบางกลุ่มเท่านั้นเองครับแล้วก็มีสวบางคนก็ออกมาบอกว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมาไอ้นี่กับเขาในเมื่อ ก็เรียกกันไปสินะครับไม่ต้องมาไอ้นี่กับเขาไม่ต้องมาหวังเสียงจากเขาไม่ต้องหวังคะแนนจากเขาก็คือคำถามก็คือว่าเป็นเพราะรัฐธรรมนูญเฮงซวยฉบับนี้หรือเปล่าที่ไปกำหนดให้สวเนี่ยมีสิทธิ์เหนือนะครับเสียงของประชาชนนะครับเพราะเป็นรัฐธรรมนูญเฮงซวยฉบับนี้หรือเปล่าที่กำหนดเอาไว้แบบนั้นว่าให้สวนะครับเลือกโหวตนายกอีกครั้งจริง ๆ แล้วนะครับการเลือกตั้งเนี่ยหลังจากที่จัดการเลือกตั้งไปแล้ว เมื่อได้การเลือกตั้งไปแล้ว ก็ต้องจัดตั้งรัฐบาลและสามารถเลือกตั้งรัฐบาล และก็สามารถเลือกนายกไปได้ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มันสมควรจะมีมาแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วหรือเปล่านะครับแต่รัฐธรรมนูญเฮงซวยฉบับนี้มันมีเงื่อนไข เพราะว่ามันเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากระบอบเผด็จการ รัฐธรรมนูญที่สร้างมาจากนะครับพวกรัฐประหารก็เลยมีการเขียนเงื่อนไขที่มันพิลึกพิลั่นพิลึกกึกกือออกมาว่านะครับจะต้องให้นะครับหลังจากที่เลือกตั้งเสร็จแล้วประชาชนเลือกเสร็จแล้วก็ต้องให้สวเนี่ยนะครับมาเป็นคนเลือกอีกครั้งหนึ่งมันทำให้ถึงได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ จึงทำให้สวบางคนนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับไม่ได้มีเขาเรียกว่าไม่ได้มีความรู้ ไม่ได้มีความสามารถไม่ได้มีอะไรเลย แต่ได้ขึ้นมาเป็นสวนะครับเพราะการลากตั้งของ คนคนหนึ่งนะครับก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยที่มาจากคณะรัฐประหารที่มาจากการปฏิวัติเนี่ยครับที่มาจากเผด็จการเนี่ยนะครับแต่งตั้งตัวเองขึ้นมา ตัวเองก็เลยรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญ ตัวเองมีความโอ้โหมี ยิ่งใหญ่เสียเหลือเกิน แต่หารู้ไม่หรอกครับว่าวันนี้นะครับตัวเองเคยรู้หรือเปล่าว่า วันนี้ตัวเองเข้ามานะครับเป็นสวนะครับเป็นสวนะครับตัวเองอยู่ในตำแหน่งสวรู้เรื่องของกฎหมายหรือเปล่า รู้เรื่องของอะไรหลาย ๆ อย่างหรือเปล่า ไม่ใช่วันนี้มาทำตัวกลางเพราะอะไรครับเพราะวันก็คือมีสวท่านหนึ่งนะครับก็ได้ออกมานะครับให้แล้วก็มีหนังสือยื่นออกมาว่า การแสดงความคิดเห็นเนี่ยในลักษณะรณรงค์ต่อต้านขัดขวางการขึ้นตำแหน่งของบุคคลบางคนด้วยการสร้างมายาคติบทความอคติโดยก้าวล่วงสิทธิเสรีภาพบุคคลอื่น ไม่น่าจะเป็นการกระทำที่เหมาะสมควรอย่างยิ่งนะครับความเป็นสมาชิกผู้ทรงเกียรติแห่งรัฐสภานะครับซึ่งเป็น1ใน3เสาหลักของอำนาจนะครับ อธิปไตยของอำนาจนะครับอธิปไตยอันประกอบด้วยนิติบัญญัติตุลาการบริหารพึงต้องตระหนักในเกียรติภูมิแห่งความเป็นสมาชิกวุฒิสภาและพึงระมัดระวังในการกระทำใดๆที่ก่อให้เกิดความสุ่มเสี่ยงต่อการละเมิดรัฐธรรมนูญมาตรา 113 ว่าด้วยสมาชิกวุฒิสภาต้องไม่ฝักใฝ่หรือยอมตนอยู่ใต้อานัตของพรรคการเมืองใดหรือมาตรา 114 เนี่ยว่าด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา ย่อมเป็นผู้แทนนะครับปวงชนชาวไทยไม่อยู่ในความผูกมัดนะครับแห่งอานัตมอบหมาย หรือความครอบงำใดๆและการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกนะครับของประชาชนนะครับโดยรวมโดยปราศจากความขัดแย้งต่อผลประโยชน์นี่แหละครับคือสวท่านหนึ่งได้ออกมาแล้วก็เตือนสติสวที่ตอนนี้นะครับที่ออกมาพูดเนี่ยนะครับว่ามันเป็นการแสดงความเห็นในลักษณะรณรงค์ต่อต้านหรือขัดขวางการขึ้นตำแหน่งของบุคคลใดซึ่งมันแน่นอนมันก็ชัดเจนก็ระวังด้วยนะครับว่าจะโดนซึ่งล่าสุดนี้นะครับก็มีอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่มีการมาโพสต์แล้วก็เตือนสติของสวนะครับคือคุณทิชาอัดสวหยุดทำตัวเกินหน้าประชาชนอย่าอ้างมาตรา112ฉวยโอกาสไม่โหวตพิธา ทิชาอัดนะครับสวหยุดทำตัวนะครับเกินหน้าประชาชนอย่าอ้างมาตรา 112 ฉวยโอกาสไม่โหวตพิธาเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมนางทิชาณนครหรือป้ามนนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและเยาวชนอดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสวยืนยันว่าจะไม่โหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลเพราะไม่ยุตินโยบายการแก้ไขมาตรา 112 ว่าสวบางคนแสดงความจงรักภักดีอย่างมีอำนาจล้นอำนาจเกินประชาชนโดยการให้สัมภาษณ์ซ้ำๆว่าตราบใดที่พรรคก้าวไกลยังยืนยันแก้ปัญหามาตรา 112 สวกลุ่มนี้จะไม่โหวตรับรองพรรคก้าวไกลเพื่อให้เป็นหัวหน้าพรรคเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอนนะครับแม้ก้าวไกลจะมาจากการเลือกตั้ง 14 ล้านเสียงหรืออันดับหนึ่งตามหลักการประชาธิปไตย ขอโทษโปรดนั่งลงอย่าวู่วามอายุมากแล้วตำแหน่งก็สูงเงินเดือนก็เยอะประชาชนก็ไม่ได้เลือกช่องทางที่เขามาก็ถูกนะครับออกแบบเฉพาะกิจเพื่อให้มุดเข้ามานะครับแทบจะหาทาง แทบจะหาความสง่างามไม่ได้เลยดังนั้นก่อนจะกระโจนไปข้างหน้ากรุณาหยุดความอหังกาเหลียวไปดูข้างหลังก่อนได้โปรดนะครับเริ่มต้นนะครับที่เกิดที่มาของสวนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับประชาชนนะครับแต่ฉวยโอกาสนะแต่ฉวยเอาความจงรักภักดีมาสวมใส่เพื่อให้มีอำนาจมีความชอบธรรมที่เหนือฝ่าคนที่ประชาชนเลือกนะครับส่วนการแก้มาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลก็เป็นนโยบายที่เปิดเผยต่อประชาชนอย่างชัดเจนได้ยินกันทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งจักรวาลไม่ได้เป็นการอำพรางหลอกลวงโดยเฉพาะการแก้ไขมาตรา 112 ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยต้องมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์นะครับเป็นประมุข รวมถึงการไม่ได้เอานะครับการแก้มาตรา 112 เหมาลงใน MOU พรรคร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลที่สำคัญสวก็ต้องรู้เกินรู้นะครับยกเว้นแกล้งโง่ชั่วขณะในขณะที่กฎหมายจะเข้าสู่สภาขั้นตอนไม่เคยง่ายไม่เคยธรรมดานั่นนะครับหมายถึงการแก้ไขมาตรา 112 อาจถูกล้มฟั่มเอาง่ายๆในชื่อนะครับในชื่อความชอบธรรมนะครับก็คืออาจจะโดนล้มฟั่มเอาง่ายๆขณะที่สถานการณ์จริงที่จับต้องได้นะครับคนแสวงหาประโยชน์จากสถาบันใช้กฎหมายมาตรา 112 จนนำไปสู่ความเสียหายต่อสถาบันอย่างเป็นที่ประจักษ์นะครับสวที่มีวุฒิภาวะนะครับต้องไปให้ถึงสาระนะครับ ศึกษาสาระอัปเดตระบบนิเวศนะครับทางสังคมภายในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับโดยปราศจากอคติ การออกมาแสดงความจงรักภักดีเหมือนอ่อนพรรษาทางการเมืองสวบางคนจึงมีราคาที่จะต้องจ่ายอย่างสมเหตุสมผลสมตำแหน่งสมค่าจ้างนะครับที่มาจากภาษีของประชาชนนั่นคือการไม่ผ่านประเมินผลคุณภาพการทำงานและต้องปลดออกจากตำนานที่อาจมีฉากกล้าหาญงดงามบ้างในอดีตแต่ในปัจจุบันคุณภาพการทำงานสวบางคนเสมือนยาหมดอายุที่อันตรายและต้องทิ้งลงถังขยะเท่านั้นนะครับนี่ก็เป็นคำนะครับสวมีเพื่ออะไรนะครับเป็นความของคุณ นิชานะครับคุณทิชา นะครับที่บอกว่า ได้มีการพูดเอาไว้ในลักษณะที่บอกได้เลยว่าโอ้โห เรียกว่าลั่นเลยครับอย่างเงี้ยก็คือต้องบอกก่อนว่าเป็นการที่ ย้ำนะครับว่าเป็นการพูดถึงสว บางคนเท่านั้นสวบางคนที่ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองสวบางคนนะครับที่ประชาชนอย่างผมมีความรู้สึกว่าไร้ค่าไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีเป็นสวที่มาจากการเลือกตั้งสวที่ไม่รู้อะไรเลยนะครับแล้วก็นั่งกินเงินเดือนจากภาษีไปวันๆสวที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่ได้ทำอะไรให้กับประเทศชาติเลยไม่ได้ทำอะไรให้กับประชาชนรู้สึกว่ามันมีประโยชน์เลยนะครับสำหรับผมเองนะครับสวกลุ่มนี้นะครับย้ำนะครับผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับ มีความรู้สึกว่าสวกลุ่มนี้ไม่ได้สวทุกคนย้ำนะครับว่าสวดีๆมีเยอะแต่สวกลุ่มนี้นะครับมีความรู้สึกว่าเป็นสวที่นะครับไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีและเป็นสวที่บอกได้เลยว่า มัน เสียดายเงินเดือนนะครับที่จ่ายให้กับสวที่นี้เอาเงินเดือนที่จ่ายให้กับสวพวกนี้ไปซื้ออาหารเลี้ยงสุนัขนะครับยังมีประโยชน์เสียมากกว่านะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันยังมีประโยชน์เสียมากกว่าที่จะมาให้สวกับกลุ่มนี้นะครับเพราะว่าสวกลุ่มนี้ไม่ได้มีประโยชน์แต่สิ่งที่เขาออกมาพูดสิ่งที่ออกมาบอกเนี่ยนะครับมันผิดกฎหมายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผิดกฎหมายหรือเปล่าผิดมาตรา113หรือเปล่าผิดมาตรา114หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับทนายอั๋นเองก็ได้มีการไปยื่นร้องประธานสภาให้ทำการตรวจสอบเรื่องนี้เพราะสวเองนะครับอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วสวการแสดงความคิดเห็นของสวนะครับสวสมควรจะเป็นกลางนะครับสวสมควรจะเป็นกลางและตอนนี้หลายๆคนก็อย่างที่บอกเอ๊ะทำไมถึงไปพุ่งเป้าไปที่สวนะครับในการเลือกตั้งวันที่ 13 กรกฎาคมนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะลองคิดดูว่าเพราะรัฐธรรมนูญเฮงซวยฉบับนี้มันมีข้อกำหนดว่านะครับจะต้องได้เสียงกึ่งหนึ่งจากสภาสสและสภาสวนั่นมันก็คือเสียงสภาสสเนี่ย500สภาสว250รวมแล้วก็คือ750เมื่อ750เนี่ยนะครับ750กึ่งหนึ่งมันก็คือ376มันถึงต้องเข้าไปยุ่งกับสวไงครับเพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆแล้วนะครับถ้าวันนี้นะครับสวไม่อยากให้ยุ่งก็ไม่สมควรจะมีรัฐธรรมนูญเฮงซวยฉบับนี้มากำหนดแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีตัวเลข250ไปบวกรวมกับ500กึ่งหนึ่งของ500มันคือ225แต่มันดันมีตัวเลข250บวกเข้าไปมันถึงทำให้ต้องมี376นะครับ376นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่มันเฮงซวยฝ่านั้นก็คือว่าแม้จะส่งแค่คนคนเดียวเข้าไปแต่ถ้าไม่คะแนนไม่ถึง376ก็ไม่สามารถที่จะเป็นนายกได้อีกนี่แหละครับคือรัฐธรรมนูญที่มาจากรัฐประหารรัฐธรรมนูญที่นะครับไม่เห็นหัวประชาชนรัฐธรรมนูญที่ลิดรอนสิทธิของประชาชนรัฐธรรมนูญที่นะครับขัดความเป็นประชาธิปไตยของประชาชนอย่างชัดเจนก็ลองคิดดูนะครับว่าใช้เงินมากเกือบ 6,000 ล้านบาทมาจากการเลือกตั้งนะครับให้ประชาชนออกมาเลือกตั้ง แต่ก็ไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ ไม่สามารถที่จะเป็นนายกได้ ถ้าไม่ผ่านด่านของสว ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้มีการกำหนดเอาไว้แบบนี้ ผมถึงได้เรียกว่ารัฐธรรมนูญเฮงซวยฉบับนี้นะครับที่มาจากพวกรัฐประหารเป็นคนสร้างขึ้นมา และระบบเผด็จการเป็นคนสร้างขึ้นมา เพื่อให้ตัวเองยึดครองอำนาจ เพื่อจะสืบทอดอำนาจของตัวเองเพื่ออะไรครับ และสวนะครับชุดนี้นะครับสวทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่มาจากการเลือกตั้งนะครับโดยการเลือกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งเป็นคณะคสช.เป็นคนที่ทำปฏิวัติ เป็นคนที่ทำรัฐประหารนะครับและก็นะครับสร้างนะครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมา เพื่อให้ประชาชนไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงการเสียงของประชาชนไม่มีความหมายอะไรเลย แม้กระทั่งว่าจัดการเลือกตั้งมาแล้วนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้และทำไมนะครับสวจริงๆแล้วคุณจะต้องมีวุฒิภาวะที่ดีพอไม่ใช่วันนี้นะครับออกมาพูดแบบนี้ในการโจมตีคนนั้นคนนี้อย่าลืมนะครับว่าคุณเป็นสวคุณไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะไปตัดสินใครว่าการกระทำแบบนี้ผิดแบบนี้ผิดแบบนี้ผิดอย่างกับมาตรา112เองเนี่ยครับเขาก็ประกาศชัดเจนและประกาศแบบเปิดเผยให้ประชาชนทุกคนได้รู้แน่นอนครับว่าประชาชนหลายๆคนบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยแต่ทุกอย่างมันต้องไปจบอยู่ที่ในสภาไม่ใช่เหรอครับถ้าวันนี้ความขัดแย้งทั้งหมดนะครับเรื่องของมาตราเรื่องของกฎหมายเนี่ยไม่เอาเข้าสู่สภาแล้วจะให้เอาเข้าไปสู่ที่ไหนครับคุณเป็นสวนะครับคุณจงสำเนียกเอาไว้ด้วยและรู้จักหน้าที่ของคุณเอาไว้ด้วยไม่ใช่วันนี้นะครับแกล้งแล้วก็ออกมาพูดจาให้เกิดความแตกแยกในสังคมมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้ามีอะไรเคลื่อนไหวเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ